จบไปแล้วกับความสนุก ความประทับใจ และความเข้มข้นของการแข่งขันบาสเกตบอล สามคูณสาม นักเรียนชาย แชมป์กีฬา 7HD สองพันยี่สิบห้า ด้วยความร่วมมือระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง 7HD เปิดพื้นที่ให้เยาวชนจากทั่วประเทศได้โชว์ skill บาสเกตบอลกลางสยาม ซึ่งเป็นแหล่งเช็คอินของวัยรุ่นให้ได้มาปล่อยของกัน
ตื่นเต้นมากครับ ผมไม่เคยมาเวทีแบบนี้ครับ
สนุกเหมือนกันได้ประสบการณ์ได้หลาย ๆ อย่างจากทีมกรุงเทพความแข็งแรงแบบอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันเยอะแต่ว่าเต็มที่ครับ
ดีใจครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของช่อง เจ็ด ด้วยครับที่จัดนี้แล้วได้มาแข่งก็รู้สึกดีใจครับ เป็นเกียรติมากครับ
วันนี้บรรยากาศคึกคืนมากนะครับ ก็ตื่นเต้นบ้างครับ เวลาลงไปแข่งแต่ก็ปรับตัวให้ได้ครับ
นอกจากนี้ยังมีนิสิตจุฬาที่เข้าร่วมโครงการช่อง 7HD ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการพัฒนาองค์ความรู้และการทำงาน โดยการปฏิบัติงานจริง ซึ่งน้องๆได้ร่วมทำงานกับทีมงานช่อง 7HD ในการจัดการแข่งขันและถ่ายทอดสดอีกด้วย
คือหนูรู้สึกดีใจมากที่แบบได้เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ หูใหม่มากกับการต้องมาจัดอีเวนต์อะไรแบบนี้ไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก คือเหมือนมันเป็นการได้แบบลงสนามของจริงเลยอะไรเงี้ย คือต้องฝึกในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ต้องฝึกไหวพริบ คือพี่ๆเขา take เราเหมือนเป็นแบบพนักงานคนหนึ่งจริง ๆ เลยที่แบบว่าทั้งดูแลศิลปินช่วยตัดต่อหรือแบบช่วยดูพวกเสียง sound จากสถานที่อะไรเงี้ยค่ะ ได้ไปดูรถ โอ บี ด้วย ซึ่งแบบว่าเป็นอุปกรณ์แบบที่แบบว่าดูอลังการมากที่แบบว่าจะช่วยถ่ายทอดสดออกมาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
สนุกมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่หนูได้ไปยืนตรงนั้น แล้วก็อยู่กับข้างกับพี่ตากล้องใช่ไหมคะ คอยดูตัวนักกีฬาด้วย ต้องคอยดูพี่ตากล้องด้วย แล้วก็มีพี่ๆคอยไกด์ด้วยค่ะ ต้องขอขอบคุณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ให้พวกหนูได้เข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้ เป็นครั้งแรกที่มางานใหญ่มากๆสำหรับหนูเหมือนกันค่ะ แล้วก็แบบตื่นเต้นมาก แล้วก็ได้อะไรดีๆกลับไปเยอะมากเลยค่ะ
นอกจากบาสเกตบอล สามคูณสาม ยังมีกิจกรรมมากมายตลอดทั้งวัน ทั้งการแสดงดนตรีจากเยาวชน Slam Dunk Contest ที่ได้นักบาสเกตบอลทีมชาติไทย เหยาอานัทพ่วงลา มาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ พร้อมโชว์ skill dunk เรียกเสียงเฮจากแฟนๆ และในช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง 7HD ต้องขอขอบคุณ บริษัท Independent Artist Management ไอ แอม และ Dreamer Society Management ในการร่วมเป็นพันธมิตรกับช่อง 7HD ที่ได้จัดโชว์สุดพิเศษจากวงไอดอลอย่าง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และ Proxy พร้อมทั้งบาสเกตบอล สามคูณสาม คู่พิเศษ นักแสดงช่อง 7HD และ ที เอส เอ็ม Management และบทสรุปของการแข่งขัน แชมป์สมัยแรกตกเป็นของโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมจากจังหวัดชลบุรี
ท่าข้ามพิทยาคม
ดีใจครับ ภูมิใจในตัวเองแล้วก็น้องๆครับที่สามารถทำได้ครับ
มันเกินคำว่าภูมิใจครับ ผมบอกเลยว่าเด็กพวกนี้ ผมรักเหมือนน้องชายผมแท้ๆคนหนึ่งครับ
โดยยอดชมการแข่งขันรวมทั้งสิ้นกว่า สองล้านสองหมื่นวิว ทุกแพลตฟอร์ม ซึ่งนี่เป็นเพียงชนิดกีฬาแรกเท่านั้นใน โฟร์ ซีรีส์กีฬานักเรียนแชมป์กีฬา เจ็ดHD ด้วยความร่วมมือของ สอง องค์กรชั้นนำ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง เจ็ดHD พร้อมสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆ และเปิดโอกาสให้กับเยาวชน ได้โชว์ศักยภาพในทุกด้านอย่างเต็มที่
วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เนรมิตสยามสแควร์กลายเป็นสปอร์ตสแควร์นะครับร่วมกับนะครับช่อง เจ็ดHD นะครับแล้วก็สำนักงานทรัพย์สินจุฬานะครับวันนี้เราเนรมิตไม่ให้เป็นพื้นที่แค่ค้าขายพื้นที่แห่งความบันเทิงแต่วันนี้นะครับความหมายของสยามสแควร์คือสปอร์ตสแควร์และนั่นคือสแควร์ที่จะเพิ่มพลังให้กับเยาวชนของเราให้มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจและนี่คือพื้นที่สำหรับเยาวชนอย่างแท้จริงครับ
ห้ามพลาดกับชนิดกีฬาต่อไปวอลเลย์บอลนักเรียนหญิงแชมป์กีฬา เจ็ดHD สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือก สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เจอกันแน่นอน